พระราชนัดดาในรัชกาลที่ 4 หม่อมเจ้าพิศิษฐ์ดิศพงษ์ ดิศกุล พลโทหม่อมเจ้าพิศิษฐ์ดิศพงษ์ ดิศกุล ประสูติเมื่อวันพุธแรม 1 ค่ำ เดือน 9 ปีมะเส็ง ตรงกับวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2448 ณ วังสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เชิงสะพานดำรงสถิต ตำบลสามยอด จังหวัดพระนคร เป็นพระโอรสลำดับที่ 20 ในพลเอกสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ประสูติแต่หม่อมลำดวน วสันต์สิงห์ หม่อมเจ้าพิศิษฐ์ดิศพงษ์ ดิศกุล มีพระขนิษฐาร่วมพระมารดาคือ หม่อมเจ้าพัฒนายุคูณวัน หม่อมเจ้าสิวลีวิลาส หม่อมเจ้าทักษิณาธร และหม่อมเจ้าสุมนีนงเยาว์ หม่อมเจ้าพิศิษฐ์ดิศพงษ์ ดิศกุล สมรสกับหม่อมสวาท ดิศกุล ณ อยุธยา ธิดาพระยาเวียงในนฤบาล และคุณหญิงเลื่อน เวียงในนฤบาล มีบุตรธิดาด้วยกัน 6 คนคือ พลโทหม่อมราชวงศ์พงษ์ดิษฐ์ ดิศกุล พันตำรวจเอกหม่อมราชวงศ์พิสิฐพงศ์ ดิศกุล พันเอกหม่อมราชวงศ์พิพัฒนดิษฐ์ ดิศกุล หม่อมราชวงศ์พัฒนาดิษฐ์ คชาชีวะ หม่อมราชวงศ์พิศวาส นาควานิช และหม่อมราชวงศ์ประสาทศรี ดิศกุล หม่อมเจ้าพิศิษฐ์ดิศพงษ์ได้รับการศึกษาเบื้องต้น ชั้นประถมศึกษาในโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และต่อมาในวันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2457 ได้ทรงเข้าศึกษาในโรงเรียนนายร้อยทหารบก ขึ้นทะเบียนทหารกองประจำการ เมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2466 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยทหารบก ชั้นมัธยม 2 เมื่อ พ.ศ. 2467 พลโทหม่อมเจ้าพิศิษฐ์ดิศพงษ์ ดิศกุล เคยดำรงตำแหน่งในคณะทูตทหารบก ต่อมาได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารไทย ทำการร่วมกับสหประชาชาติในกรณีสงครามเกาหลีเมื่อปี พ.ศ. 2493 และเคยดำรงตำแหน่งเจ้ากรมข่าวทหารบกระหว่างปี พ.ศ. 2489 ถึง 2490 ผู้บัญชาการเสนาธิการทหารบกในปี พ.ศ. 2495 สุดท้ายดำรงตำแหน่งราชองครักษ์พิเศษในปี พ.ศ.
2485 เมื่อครั้งมียศเป็นนายพันโท หม่อมเจ้าพิศิษฐ์ดิศพงษ์ ดิศกุล ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการควบคุมและจัดการกิจการหรือทรัพย์สินของคนต่างด้าวในภาวะคับขัน พลโทหม่อมเจ้าพิศิษฐ์ดิศพงษ์ ดิศกุล สิ้นชีพิตักษัยเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2509 พระราชทานเพลิงศพณ เมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส พ.ศ. 2509 สิริชันษา 60 ปี